โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลิปแรกสามคู่จากสามลีกไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนนะครับบอลลีกตุรกีเฟเนบาเช่จะเปิดบ้านเจอกับกาเซียนเทปเฟเนบาเช่ยี่สิบเก้าแต้มจากการชนะเก้าเสมอสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดในลีกบุกถล่มเคเซรีสปอร์ หกสอง นะครับในยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ก็บุกชนะสลาเวียปราก สองหนึ่ง ครับโจเซ่มูรินโญ่มีตัวหลักเพียบนะครับเฟร็ดดูซานทาดิตอลองแซงมักซิแมงกองหน้ายูเซฟเอนเนเซรีไม่ก็เอดินเชโก้นะครับในขณะที่กาเซนเทปสิบห้าแต้มจากการชนะสี่เสมอสามแพ้ห้าเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอิสตันบูลบาซาเซเฮียมา สามศูนย์ นะครับแนวรุกอเล็กซานเดอร์มักซิมคาสเปอร์โคลอสกี้กองหน้าอิบราฮิมเดวิโซกลูนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเฟเนบาเช่ก็เอาชนะไปกลับ สองหนึ่ง กับ หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนเกมเฟเนบาเช่เป็นต่อแม่เฟเนบาเช่ในลีกเริ่มติดลมบอลนะครับชนะมา ห้า อา สี่ นัดติดในลีกรวมบอลยุโรปด้วยนี่เป็นห้าเลยครับดูแล้วไม่น่าต้านอยู่ครับกาเซนเทปประตูแรกมาไวน่าจะไหลเฟเนบาเช่จะเปิดบ้านยิงขาดถึงสองลูกนะครับ คู่ต่อมาเวลาตีหนึ่งตรงไปดูลีกเดนมาร์กครับโคเปนเฮเกนจะเปิดบ้านเจอกับนอร์ทเยอร์แลนด์โคเปนเฮเกนสามสิบแต้มจากการชนะแปดเสมอหกแพ้สองเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะลิงบี้ สองหนึ่ง นะครับในแชมเปี้ยนลีกก็บุกไปชนะดินาโมมินมา สองหนึ่ง ตัวหลักก็โทมัสเดลันนี่วิกเตอร์คลาเซนโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่อันเดรสคอร์เนลิอุสนะครับเจอกับนอร์ทเยอร์แลนด์ยี่สิบหกแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สี่เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอาฮุสมา หนึ่งศูนย์ นะครับเบนจามินเนเกรนดาเนียลโซเวนเซนกองหน้าเป็นมาคุสอิงวาเซนนะครับ เจอกันนัดแรกนอร์ทเยอร์แลนด์เปิดบ้านชนะมา สามสอง ก่อนเกมโคเปนเฮเกนเป็นต่อกระแส หน้าเชียร์โคเปนเฮเกนเต็มๆนะครับตัวรุกอยู่ครบแล้วก็ต้องกลับมาเน้นในลีกเหมือนกันครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์โคเปนเฮเกนนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสามสี่ห้าไปดูลีกโปรตุเกสครับปอร์โต้จะเปิดบ้านเจอคาซาเพียปอร์โต้ยี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะเก้าแพ้สองเกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกไปแพ้เบนฟิก้ามาเละหนึ่งต่อสี่นะครับกลางสัปดาห์เล่นยูโรปาลีกบุกไปเสมออันเดอร์เลตมา สองสอง ครับมาโก้กรูยิชกับเวนเดลยังเจ็บสามแนวรุกจะเป็นเปเป้กาเลโนแล้วก็ซามูโอโมโรเดียนนะครับเจอกับคาซาเปียสิบสามแต้มจากการชนะสามเสมอสี่แพ้สี่เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟาเรนเซ่มา หนึ่งหนึ่ง นะครับนูโนโมเลราคู่หน้าเป็นคาเซียโนกับแม็กซ์เวนสันนะครับฤดูกาลที่แล้วปอร์โต้ชนะไปกลับในบ้านเนี่ยชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมปอร์โต้เป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับแม่ดูแล้วหลังจากแพ้เบนฟิก้ามาเละนะครับเกมแบบนี้ปอร์โต้ต้องเน้นในการลุ้นแชมป์ลีกนะครับแม้ว่าคาซาเปียจะไม่แพ้มาสามเกมติดแต่ต้านไม่อยู่แน่ครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลปอร์โต้จะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับเฟเนบาเช่โคเปนเฮเกนและปอร์โต้ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย